มาแนะนำนะคะสมุนไพรทั่วไปที่เราหาได้ทั่วไปหรือว่าหาง่ายนะคะเกี่ยวกับการขับปัสสาวะหรือขับพิษในตัวออกนะคะง่ายๆค่ะพี่รู้จักตัวหญ้าคาไหมคะนะคะหญ้าคาเอารากหญ้าคามานะคะ มาทำความสะอาดล้างให้สะอาดเนาะแล้วก็เอาไปต้มน้ำนะคะตัวนี้ค่ะจะช่วยในการขับปัสสาวะนะคะหรืออครูนะคะครูลองไปหาใน Google ดูนะคะเดี๋ยวยุ้ยอาจจะแนบรูปไปให้ดูนะคะต้นครูเนาะก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะพญายอเหมือนกันค่ะขับปัสสาวะนะคะ ผักบุ้งแดงเหมือนกันขับปัสสาวะแล้วก็ทำให้ตัวเย็นด้วยนะคะล้างพิษในตัวด้วยนะคะหญ้าปักกิ่งนะคะใบเตยนะคะได้หมดตัวนี้มันจะเป็นยาเย็นนะคะยาเย็นหรือฤทธิ์ทางยาสมุนไพรจะทำให้ร่างกายเย็นนะถ้าเรากินไปแล้วเนี่ยปัสสาวะมันจะขับออกเนาะเพราะว่าร่างกายส่วนใหญ่ที่มันเกิดการอักเสบหรือไตมีปัญหาเนี่ยตัวเขาจะร้อนนะคะบางคนแบบเป็นต่อมลูกหมากอักเสบอะค่ะมันจะร้อนในนะคะตัวพวกนี้ค่ะมันจะเป็นตัวปรับสมดุลให้ทำให้ธาตุหรือภายในเราเย็นและขับปัสสาวะเราออกนะคะถ้าฉี่ขัดนะคะฉี่ขัดใช้ตะไคร้หอมเพิ่มเข้าไปได้นะคะอาจจะเพิ่มน้ำผึ้งเข้าสักหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อให้เลือดลมมันไหลเวียนดีเนาะทำให้แบบร่างกายอบอุ่นเนาะลองเอาไปใช้ดูนะคะวิธีการต้มต้มยังไงก็แล้วแต่สะดวกนะคะใช้ใบเตยสัก สองถึงสาม ใบนะล้างน้ำให้สะอาด น้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรนะคะกินวันละหนึ่งแก้วนะคะช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะเช้าเย็นก็ได้หรือสองแก้วก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะถ้ากินแล้วร่างกายเราเย็นขึ้นนะคะ อ่าก็หยุดทานได้เลยนะคะอย่าทานเยอะเกินไปถ้าทานเยอะเกินไปธาตุมันจะเย็นเกินไปเนาะก็ลองฝากทุกคนนะคะไปลองทำดู